แม่ย่าเราต้องได้กินของอร่อย
โอเค
Inside.
โอเค You choose for me นะ
I open for you to see. Yellow, yellow lah.
อุ้ยสวยมาก
Very good. 嗯，很美，很美。
เอาพ่อใหญ่อันนี้จังได๋จังมาว่าหำผัวข่อยแหละ
โอเค
พ่อใหญ่ อยากกินทุเรียน พาไปซื้อทุเรียนแหน่
นั่น ได้เลียวบเรื่องคาเบียร์บเบียคาดูเรียน
เอา
เป็นคือโบยปองกันแต่สิได้สักลองหันน่ะ
โอ้ยผู้ใดสิซัวไปกินทุเรียนกับเบียร์พร้อมกันเนาะคนละเงือดหลาย เขาก็อยากคนละงามตัวไม่ต้องข่อยสิเอาไปเบียร์เจ้าละ เว้าแล้วก็ได้กูละเงือด ไปชวนป๊าป๊าชวนพ่อไปซื้อทุเรียน <laughs> เตรียมตัวออกเดินทางได้ พ่อใหญ่ ไปกินทุเรียน เอาก็ว่าปาก พ่อใหญ่เครียด มาได้กับทุเรียนมาได้กับเบียร์ เออไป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 
ในที่สุดเราก็มาถึงแกลงแล้วจ้า
โอ้ยเรามาช้าจะหมดแล้วเนี่ย
ทุเรียนสามลูกร้อยลูกละสิบห้าลูกละยี่สิบผู้ใดอยากหัวจากบาทเอาไปคูณเจ็ดจุดห้าได้จ้าเรทเงินมาเลเซีย ผลไม้ที่นี่สดและถูกจ้า อยากกินผลไม้ย่ำไหนก็มาเหมาแต่อยู่นี่ละเมื่อบ้าน ห่างจากบ้านแค่สามสิบนาทีหนึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลมาแวะประจำนี่บักสมนี่ก็หวานหวานหน่วยละสองเหรียญสิบสี่บาทสิบห้าบาทหนึ่งเลือกอย่างเมามันเลยข่อย ต่อไปเราไปดูแก้วมังกรจ้าลูกไส้มักเลือกมาเห็นลูกไส้กินจักสองลูกเนาะแก้วมังกรไม่ต้องเลือกแบบสดเด้อเลือกแบบขวดมันแห้งแล้วมันจังสิหวานนี่บักซีดาซื้อไปหน่วยหนึ่งให้พ่อใหญ่กินอุ้ยองุ่นอันนี้ก็มีด้วยเธอ เขาเจออีหยังเกาะมัสแคทวะติอุ้ยอยู่ในห้างก็เห็นแพ็คละหกสิบเจ็ดสิบผลอยู่นี่ยี่สิบห้านึงอุ้ยเอาสิคะรออะไร ค่าเสียหายผลไม้ทั้งหมดหกสิบสามเหรียญตีเป็นเงินสี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาทไทยวันนี้เขามาซื้อทุเรียนต่อนะจ้า
This one udang merah also good. Yellow color, very good.
Yellow color
Mm, yellow, yellow. Lima belas, cepat, cepat. The all yellow color.
One for fifty, right? เดี๋ยวเราจะเลือก You choose this one for me.
Hmm?
Choose.
Right. You like it sweet one?
I like sweet and big big. This is too small, eh?
Okay. Ah, this one one kilo one.
Ah, Oh, okay.
Inside.
Okay. You choose for me นะ
Right. I open for you, you see. Yellow, yellow lah.
อุ้ยสวยมาก
Very good. 嗯，很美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 。
เอาพ่อใหญ่อันนี้จังไดจังมาว่าหามผัวข่อยแลยืนไปยืนมาสิบ่ว่าของข่อยแลบ่เนาะว่าเนี่ยโอ้ย
Yellow, yellow.
โอ้ยสวยมาก โอเค โอเค
水晶晶。
สวยจริง
ได้ทุเรียนสี่ลูกสองลูกเฮาก็สิให้ไอ้บังแกะใส่กล่องนะจ้าขี้ข้านถือเมียเฮียนมันหนักถือสองลูกพ่อข่อยบอกแล้วว่าอย่าเอาผัวเฒ่ามันกินแห้งเฮาสันดอกหวา ลูกนอนจ้าพ่อใหญ่เลยเอาลูกในรถข่อยก็เลยไปหาซื้อผู้เดียวเนาะสำบายใจดีบ่ได้มีผู้ใดเป็นภาระย่างไปย่างมาเลือกของอย่างสบายใจ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนจ้าพาไปเหมาทุเรียนมาสี่หน่วยสองหน่วยเขาเจ้าแกะใส่กล่องให้แล้วบัดนี้สองหน่วยเขาสิเอามากินเนาะเขาจะมาแกะกินต่างหาก อีแม่สิมาจาก ต่างจังหวัดกันดอกแม่ผัวสิมาจากต่างจังหวัด ก็เลยไปซื้อ หาข้ออ้างบอกว่าว่าเธอพาฉันไปซื้อทุเรียนฉันจะมาซื้อแล้วทางให้แม่เธอกินแล้วสั่นมันจะมันยังไปงานเนาะค่ะบอกว่าเฮาสิกินจังซี่นะมันก็สิยากๆนิดนึงว่าสิว่าไปดูแท้อิหยังประมาณนี้เราสิพาไปอยู่แต่ว่ามันสิมีคำจมเนาะจ้าเฮาก็ได้เอา แม่ยามาเป็นข้ออ้าง อันนี้สองหน่วยนี้สำหรับเรา พามาสิพามาปอกกิน พระเจ้าพาให้พระเจ้าพาเบิ่งเนื้อแล้วเนื้องามงามจ้า นี่เขาจะว่าจะมัดยางมาแบบนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะยางออกกันเอา มาจ้าเอาไหมแกะยางออกเรียบร้อยแล้ว ก่อนแกะยางยากยากมาบัดนี้สิพามาปอกบักทุเรียนปอกง่ายง่ายดอก พอมันสุกแล้วเนาะบักทุเรียนมาเลย เอาก็เอามีด แบ่งซอออกเลย ฉีกออกบัดนี้ ป๊อดไปนะดูเนื้อมัน โอ้ ทุเรียนมาเลยนี่มันหน่วยหน่อยเด้กระจิตริดอยู่ เห็นปะ อืมเดี๋ยวขออนุญาตแกะ ในภูนี้ก่อน แล้วจะสิมากิน ป๊อดเป็นอะสู โอ้ย ลูกละสิบหาลิงแม่เป็นจะกินกระดอกกระเดียสิบหาลิงตกจากบาทปะ คูณเจ็ด ตกอ่อนลูกละร้อย ตกลูกละร้อย เจ็ดจุดห้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบประมาณนี้ โอ้ยคุณน่ะ สูอีพ่ออีแม่ อือหือ แกะหน่อยนี่พร้อม เปล่าเด้อดูหน่วยหน่วยนี้มันจะเป็นยังไง โอ้ยคุณน่ะสูลูกละร้อยไหมโอ้ลูกละร้อยบาทไทยไหมก็เป็นจะกินบันนี้ตัวเนื้องามเลยไอ้ตัวนี้เนื้องามงามจ้ะ โอ้ย นี่น่ะบ่เละจังเม็ด มาเด้อมากินน้ำกันจ้า ลงมือกินกันเลยมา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  เก็บเอาไหมลูก ให้ลูกเปิดกัน นี่อ่ะเอาลูกน่ารักน่ารักนี่อ่ะมานั่งนี่มา อ่ะมากินทุเรียนกับแม่ ไอ้โย นี่นี่เอาลูกอันนี้อันนี้หนูเอาอันนี้น่ารักน่ารักอ่ะกินอ่ะพอ แซ่บปะ แซ่บเอากิน เอาแซ่บก็มากิน ว่าแซ่บป่ะแม่ยก ไปแต่หน่อยมันก็กินดีแท้ มากินเดี๋ยวว่าเป็นยังปล่อยกินกันเลยปะ อืม ว้าสูง ปกติสิเละบักคักเลย คือชนี่บ้านเฮา อืม กินอ่างไผ่ขอโทษขอไปหลายๆเด้อ อืม เก็บเก็บ sit here เก็บ sit here eat here don't make dirty there อืม มื้อแลงสิกินเบียร์เลยบัด อืม ไปจะกินหายเนื้ออร่อย เนาะ เห็นไหม นี่ นี่ซุปนี่ให้กระเจ้าแกะมาเมื่อวาน ให้กระเจ้าแกะใส่กล่องมาเมื่อวาน เอาก็เอาใส่ซองฟิตไป อืมมันจะเป็นไอศครีมด้วยวะเนี่ย เป็นแข็งแข็งไอศครีม อืม กินแบบนี้ชื่นใจมาก อืม เย็น แข็ง อืม มาช่วงนี้ เดี๋ยวพามาแกะไปเนี่ยแกะใส่กล่องมาถ่ายให้แม่ย่ากันนะ แม่ย่าคอยมักทุเรียน อืม แม่ย่าก็อยู่ว่าป้าฉันมาถึงฉันก็จะกินทุเรียนเลยบอป้ามันง่ายไม่ดีจะสวย หน่วยละร้อยบาทหน่วยละร้อยบาทไทยนี่แม่ สะอ่อน ไม่ได้บ่ฝากขอยซื้อมาบ้านนี่โคตรเสียดายเลย เออ เออ ป๊อด สะอ่อนแกะออกแง่เลยสะอ่อนพูดเต็มอันยะ พูดเต็มอันเยอะอันยะเลย อุ้ย แม่ย่าเราต้องได้กินของอร่อย นี่ปูน้อยให้ลูกไก่กิน อืม อู้ บิสเอ็นกินหมองที่ค่อยกินน่ะร้าน ไฮโซหมาเฮาน่ะ ลูกหนึ่งหกสิบกว่าลิงโอ้ยพันเดียวกันน่ะล่ะ บ่ไหวบ่ไหวบ่แซ่บพร้อมเนื้อบ่มีพร้อม ขายเอา แบรนด์ซื่อๆ ควร ดูพุ่นน่ะแต่กล้องบางไง ไปแล้วจ้าไปแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชมรับฟังฝากติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันนะเด้อขอบคุณจ้า